ใครจะมากดติดตามก็ได้ แล้วแต่ <laughs> แต่ช่องนี้ปลอดภัย ช่องสำรองปลอดภัย เพราะยังไม่มี ยังไม่มีมลทิน แต่ช่องใหญ่มีมลทินแล้ว ตอนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยแม่ ข้อสำคัญอย่าให้โดนรายงานช่องค่ะ มันเป็นแผล มันก็จะลอยอยู่งั้นน่ะ ระบบมันจะตรึงไว้งั้น มันให้แค่อีกครั้งเดียว ถ้าแม่ไปเอาคลิปเขามาเปิดแล้วช่องแม่นี่ปลิวเลยนะ อ่า สองแสนกว่านี่ปลิวไปในอากาศเลย ระบบเขาจะไม่ให้เราไลฟ์แล้ว เพราะเราผิด เขาใช้ยาแรงกับแม่หญิง เขา เขาไม่ได้ให้โอกาสแม่มาก แต่ถ้าคนอื่นน่ะ เขาจะให้ลำดับที่หนึ่ง เตือนครั้งที่หนึ่งใช่ไหม ก็ยังเหลือโอกาสอีกสองครั้ง แต่อดีตวงที่ผ่านมาที่แม่ไปเตือน เขาใช้ยาแรงกับแม่ เขาเตือนสองครั้ง ทีเดียวเลย แล้วครั้งที่สามคือปลิวนะคะ อ่า แล้วเขาก็ไม่ได้ถอน ไม่ได้ถอน อ่า รายงาน เขายังอยู่นะ เขายังตรึงช่องแม่อยู่นะ ถ้าเขาปิดช่องแม่ได้ เขาก็อยากปิด แต่ YouTube เขาก็มีกฎของเขา <coughs> ขอบคุณหนึ่งร้อยไลค์ค่ะ ขอบคุณที่มาตรงนี้นะลูก ใครมาหาแม่ตรงนี้เมื่อกี้ อืม เดี๋ยวอีกสักครู่ เดี๋ยวแม่ชาร์จแบตก่อน กี่โมงแล้ววะเนี่ย สามโมงครึ่ง อืม สามโมงครึ่งค่อยลง วันนี้แม่ไปงาน วันนี้แม่ไปงาน งานเลี้ยง พบปะสังสรรค์ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเรามันก็ต้องมีพรรคมีพวก เราจะอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ไม่ได้ เราต้องมีพรรคพวกนะลูกนะ อืม เมื่อมีพรรคมีพวก เราก็ต้องไปพบไปเจอกัน อืม <laughs> สวัสดีจ้ะ อืม สวัสดีห้าสิบหกท่าน เออ การเป็น YouTube มันไม่ได้ง่าย และการที่ไปต่อก็ยิ่งไม่ง่าย แล้วพอมี แล้วเขาเอาแม่ไปแขวน เขาเอาแม่ไปด่า เออ ช่องพี่หญิงพารวยเป็นช่องไม่ดีสร้างความแตกแยก เออ เป็นช่องที่ไม่อนุญาตให้พูดถึงโน่นนี่นั่น โอ้โห มันเลวร้ายมาก คนเขาไม่ได้มาดู เขาก็เกลียดแม่หญิง เพราะเขาไม่ได้มาดูตั้งแต่ต้น คือคนน่ะ เขาติดตามใหม่ เขาจะไม่มาดูว่า อ๋อ อดีตช่องนี้เคยช่วยเหลือใครยังไง เขาไม่ติดตาม แต่เขามาดูแค่ว่าช่องแม่สร้างความแตกแยก อืม ช่องแม่เป็นคนไม่ดีแล้ว เขาก็มากดรายงาน เขาก็มาด่า เขาก็มายิงช่อง เดี๋ยวนี้มันไม่ด่า เพราะมันด่าแม่ก็บล็อก มันก็เลยมายิงแต่ช่อง คนจะดูไม่ถึงร้อย พอถึงร้อยมันก็ยิงให้ร่วง เออ ยิงร่วง ยิงร่วง เนี่ยร่วงไปอีกแล้ว อืม มันยิง ถามว่ามันยิงยังไง มันก็ลบชื่อลูกๆนั่นแหละออกจากการชมช่องแม่ เขาเรียกว่ายิงช่อง แต่ก็ไม่เป็นไร แม่คิดแค่ว่า การทำความดีมันทำยาก อืม การทำความดีมัน ลูกเจทีสวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ อืม การทำความดีมันทำยาก บางคนก็คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วมันจะง่าย มันไม่ได้ง่ายนะ เราจะทำยังไงให้ช่องเราอยู่รอดปลอดภัย อ่า เราทำยังไงไม่ให้ช่องโดนปิด หลายเรื่องราว เราต้องศึกษาข้อมูล ขนาดแม่หญิงก็ว่าแม่หญิงแน่แล้วนะ เออ แม่หญิงก็ยังต้องโดนรายงานลิขสิทธิ์ เออ <chuckles> ไม่เล่าให้ลูกอภิญญาฟังไง อืม แม่ก็ต้องโดนรายงานลิขสิทธิ์ แทบจะล้มประดาตายก็หลายหน แม่เลยแบบ แม่เลยพูดว่า แม่ไม่อยากมาเชียร์หมอลำเลย แม่บอกตรงๆ คือมัน มันโดนหลายครั้งแล้ว โดนเขาเล่นงานหลายหนแล้ว เสี่ยงข้อกฎหมาย เรารอดข้อกฎหมาย แต่เราไม่รอดจากการกำจัดคนที่เราช่วยเหลือเขา เหมือนเราเป็นทหาร เหมือนเราเป็นแม่ทัพ เราไปต่อสู้สงคราม เออ และเราก็มีมวลชนทหารอยู่ในมือเราเป็นล้าน แต่เจ้าเมืองบอกว่าเรามีอิทธิพลต่อทหารทั้งหมด ถ้าเราบอกทหารไปถล่มเจ้าเมืองทหารก็ต้องไป เขาจึงต้องฆ่าแม่ทัพ แม่หญิงคือแม่ทัพ เขาจึงกำจัดแม่ ทุกครั้งที่แม่หญิงขึ้นไลฟ์ เขาจะส่งคนมายิงช่องแม่อยู่เสมอ คำพูดแม่หญิงอ่ะ มันบาดใจเขา มันมีอิทธิพล ต่อความรู้สึกเขา เขาจึง แม่จึงมองว่า ถ้าเขาลบแม่หญิงออกจากระบบได้ เขาอยากจะทำ เขาไม่อยากเห็นแม่อยู่ในโซเชียล เขาเกลียดแม่มาก แม่บอกตรงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา อ่า กดไลค์ โอ้ย ยี่สิบสาม คนคือกดไลค์ให้แม่หน่อยแต่กดไลค์สัก เอ่อ สักสิบแน่นะ ช่องใหม่นี่ ช่องสำรองนี่ อืม มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไลฟ์สักหน่อยแล้วก็ลงฝั่งนู้น หลายเรื่องราว อย่าคิดว่ามันจะง่าย มันไม่ได้ง่ายเลย แล้วก็แม่รู้สึกชื่นชมนะ คนที่เขาทำช่องเกี่ยวกับกินอาหารน่ะ อ่า เขากินอาหารน่ะ เขาไม่ต้องโดนรายงานลิขสิทธิ์ เขารอดปลอดภัย รายได้มหาศาลนะลูก เหมือนช่องบ่าวเท้า ช่อง เอ่อ อะไรนะ ที่กินเยอะๆ เขามีเงินไปสร้างบ้านเป็นสิบสิบล้าน รายได้เดือนหนึ่งหลายแสน แม่หญิงอ่ะไม่เคยถึงแสนเลย จาก YouTube เนี่ย เต็มที่ก็สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นนี่ก็ สองปีกับเก้าเดือนจึงจะได้สามหมื่นบาท อืม พิมพ์คำว่าพารวยก็เจอแล้วค่ะ ช่องสำรองค่ะ อืม อืม ช่องแม่หญิงไลฟ์แนวตั้ง รายได้มันจึงน้อย อืม ออนอุมาสวัสดีลูก คนที่มีรายได้เยอะ คือช่อง ช่องที่ไลฟ์แนวนอน นั่นแหละรายได้เขาเยอะ แต่แม่ไลฟ์แนวตั้ง รายได้แม่จะน้อย น้อยมาก ลูกเมย์สู้ๆจ้ะ อืม ช่องที่ไลฟ์แนวตั้งอ่ะ รายได้น้อย แบบแม่หญิงนี่เขาเรียกไลฟ์แนวตั้ง ถ้าแนวนอนมันจะแบบนี้ค่ะ มันจอมันจะกว้าง อันนั้นรายได้เยอะ ทุกช่องลูกไปดูสิ เขาจะไลฟ์แนวนอนทั้งนั้นเลย เพราะรายได้มันเยอะ แต่แม่ยังแม่ว่าจะไลฟ์แนวนอนอยู่ เดี๋ยวจะถามลูกยิ้มก็ยังไม่ได้ถาม อืม อืม <coughs> การทำช่องเนี่ย ผ่านกว่าแม่จะผ่าน เอ่อกฎ YouTube แม่ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คุณแตงโมด้วยค่ะ เออ เอฟ ซี คุณแตงโมทำให้แม่หญิงผ่านกฎ YouTube สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็คนแรกคลิปแรก แม่ไปเอาคลิปของผู้ อ่า หมอปลา อ่า คลิปหมอปลา หมอปลาก็ดี แก แกไม่ว่า แต่แม่ก็อสรรัก อืม เพิ่นนอนเบิ่งเองละแม่ เออ นอนไลฟ์แม่สบายใจ <laughs> ไลฟ์แนวนอนลูกไม่ใช่นอนไลฟ์ ไลฟ์แบบตั้งกล้องแนวนอนนะลูก <coughs> แม่ไปเอาคลิปของหมอปลาเอกคิคุงมา คนดู เจ็ดหมื่น วิว ตอนนั้นน่ะ แล้วก็ทำให้ชั่วโมงของแม่มันขาดอยู่ประมาณจาก สี่พัน ชั่วโมง ขาดอยู่ประมาณ สองพัน ชั่วโมง แม่ก็เลยแบบมาไลฟ์สดเปิดดวง อ่า ฟรี ตอนนั้น เอฟ ซี คุณแตงโมมาแล้ว เข้ามาแล้ว แล้วก็แม่ไลฟ์อยู่ ตั้งแต่ตีบ่ายสองโมงจนถึงตีห้า ไลฟ์บ่ายสองโมงจนถึงตีห้าตอนเช้า คนดูแม่ สี่พัน กว่าคน ลูกคิดดูกี่ชั่วโมง ตีบ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า บ่ายหก บ่ายเจ็ด บ่ายแปด เอ้ย ไม่ใช่สิ บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า หกโมง หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม หกทุ่ม ตีหนึ่ง ตีสอง สาม ตีสี่ ตีห้า สิบห้าชั่วโมง คนดูแม่สี่ สี่พัน สี่พันกว่าคนเอง ตั้งสิบห้าชั่วโมงนะลูก แม่หญิงกว่าจะมาถึงจุดนี้ แม่หญิงต้องมีความพยายาม ต้องต่อสู้อย่างหนัก สุภเชษฐ์ สวัสดีลูก สวัสดีจ้ะ <coughs> ต้องต่อสู้อดทน อืม หนูเพียร มีแต่ให้จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ อืม แม่ไลฟ์ ไลฟ์ได้ยังไงก็ไม่รู้ สามวันสามคืนด้วยนะ ไม่ใช่ไลฟ์วันเดียวนะ สามวันสามคืน <coughs> แล้วก็มาเจอลูกกบ แล้วลูกกบก็ให้เงินแม่มา แม่จึงได้มีเงินมาเปย์หมอลำวงที่หนึ่งเป็นแสนน่ะ นี่แหละคือที่มาทั้งหมด แม่ไม่ได้ว่าได้เงินจาก YouTube แล้วมาเปย์หมอลำ YouTube น้อยค่ะ บางเดือนก็ไม่ถึงหมื่น บางเดือนก็ สามพัน กว่าบาท บางเดือนก็รวมกันสองเดือนจึงจะได้หนึ่งร้อยเหรียญ ไม่ได้เยอะนะคะ อืม ใช่ใช่ลูก อืม จนแบบว่า ลูกคิดดูไลฟ์ตั้งแต่บ่ายสองโมง ดูดวงฟรีด้วยนะ ตีห้าของอีกวันหนึ่ง จนว่า เอฟ ซี สงสารน่ะ ให้ค่าครูมา สามร้อย เก้าสิบแปด เพราะเขาให้ร้อยเก้าสิบเก้าสองคน เออ จ่ายค่าครูมา สามร้อยเก้าสิบแปด คะแนน อืม ทำให้แบบว่า ไลฟ์จนเขาสงสาร คือยืนไลฟ์ทั้งคืน แล้วไม่ ไม่ได้ค่า ไม่มีรายได้เลย เออ เขาแบบ เขาบอกว่า โอ้โฮ แม่หญิงทำไมทรหดอดทนจัง แม่บอกว่าไม่รู้ เราก็อยากจะลองดูว่า ถ้าเราเดินแบบเนี้ย ความสำเร็จมันจะมายังไง แต่ต้องอดตาหลับขับตานอนนะ จนถึงตีห้า เงินรายได้ไม่ได้มี อืม ยอดวิวไม่ต้องพูดถึง สี่พัน กว่าคน ยอดวิวอะ สมมติว่าเขาให้วิวละหนึ่ง หนึ่งบาท วิวหนึ่งบาทคือ หนึ่งพัน วิวนะ หนึ่งพัน วิวจึงจะได้หนึ่งบาท ที่แม่มีคนมาดู ร้อยสองร้อยอ่ะ ไม่ได้หรอกค่ะวิว มันได้ค่าโฆษณา ถ้ามีคนชมโฆษณาก็จะได้หนึ่ง หนึ่งสลึง อ่า หนึ่งสลึง การชมโฆษณาไม่ได้เยอะนะคะ แต่ก็อดทนกรุณาเมตตาชมให้แม่หน่อย อย่าปัดโฆษณาทิ้ง เพราะว่าแม่ไปดูหลังบ้านมาแล้ว ช่องแม่กดข้ามโฆษณา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงมาก เขาไม่ชมโฆษณาให้แม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ชมมีแค่ ยี่สิบห้า เอง อืม โฆษณากดข้าม กดข้าม กดข้าม แล้วแม่จะเอารายได้มาจากไหน ยิ่งยอดคนดูร้อยสองร้อย ลูกคิดดูสิ แล้วเหมือนที่ผ่านมาก็เหมือนกัน ยอดวิวสามแสน รายได้เท่าไหร่รู้ไหม เดือนนั้นรู้สึกประมาณร้อยกว่าเหรียญ ร้อยกว่าเหรียญก็ประมาณสี่พันกว่าบาท สี่พันกว่าบาท ก็ไม่ได้เยอะนะ อ่า เพราะว่ามันตั้งสามแสนวิว เพราะอะไร เพราะเราไลฟ์แนวตั้ง เขาบอกว่าสามแสนวิว ถ้าแนวนอนอ่ะ มันจะได้เยอะนะลูก เขาบอกได้เป็นหมื่นนะ แต่แม่ก็ไม่เคยได้กับเขา แล้วหลังจากนั้นแม่ก็โดนรายงานลิขสิทธิ์ ลบหมดเลย ไอ้สามแสนวิว แสน แสน แสนห้าล้าน แสนห้า ห้าพันวิว ถูกลบออกหมดทั้งหมด ล้านห้าแสนวิว ปลิวไปหมดเลย เพื่อเอารอด เอาช่องให้รอด ยอม ยอมตัดรายได้ตรงนั้นออกไป ถ้ามัวแต่ห่วงรายได้ช่องก็ปลิวค่ะ อุปสรรคเยอะมาก อยากให้ทุกคนที่คิดจะทำช่อง อย่า อืม เออ ทนดูโฆษณาให้แม่เกณฑ์ไว้ขอบคุณเจ้าค่ะ อืม อย่าไปคิดว่า โอ้ย คนดูเยอะจะได้ มันขึ้นอยู่กับการชมโฆษณาและการโยนสติกเกอร์ ถ้ากวนการโยนสติกเกอร์ นั่นแหละจะทำให้แม่ได้อยู่ ก็จะหักร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เขา เขาก็จะโปรโมทช่องให้แม่ ทุกการโยนสติกเกอร์ สวัสดีค่ะ เอส ยู เอ็น อ่านวางไหนบ่นี่ อืม มันจะได้จากการโยนสติกเกอร์ และการชมโฆษณา สมัยก่อนแม่หญิงด่าดุเดือดไง คนก็จะไม่ชมและโฆษณา กดข้าม กดข้าม เพื่อจะมาดูแม่หญิงด่าอย่างเดียวเลย อันนี้ก็ไม่โทษเขา เพราะว่ามันมันมาก อืม มันมาก มันหยดติ๋งติ๋ง คือแบบด่าสะใจแบบเลิศแจ๋ว เออ โอ้โห มึงด่ามากูด่ากลับ มึงด่ามากูด่ากลับ สู้กัน โอ้ย น้ำไหลไฟดับพุ่นน่ะ อืม สู้กันอย่างหนักหน่วงเลยสมัยก่อน เจ็ดสิบเอ็ด สุภเสศสวัสดีจ้ะ อืม สู้กันหนักหน่วงเลย แบบว่ามันก็แม่ก็ไม่ไม่โทษลูกๆหรอกที่เขาไม่ชมโฆษณาให้ เพราะว่าเขามาดูแม่สนุกกว่าชมโฆษณา <laughs> มันก็ทำให้ช่องแม่ไม่ได้มีรายได้มากมายนะคะ ถ้าแม่ไม่มีเงินก้อนอยู่แล้ว แม่ก็ไม่มีเงินจะไป support ใครหรอกค่ะ เพราะจาก YouTube มันไม่ได้เยอะ แต่ช่องที่เขาได้ยอดวิววันละห้าหมื่นแล้วเขาไม่มีดราม่า เขาไม่ยุ่งเลยดราม่า อ่า หลายๆช่องที่เขาไม่ยุ่งดราม่า เขาเอารายได้อย่างเดียว เขาไม่ปกป้องใคร เขาไม่ด่าใคร เอาแต่ยอดวิวค่ะ อันนั้นแหละได้เยอะ เดือนหนึ่งหลายหลายแสนนะคะ อืม ไปดูได้เลย แต่ช่องแม่หญิงอ่ะ น้อย เพราะว่าบางทีคนดูเยอะ เกิดอะไรขึ้น ติดเหลืองติดแดงอีก อ่า ด่า ด่า ไลฟ์สดด่า มันก็รู้อยู่ ระบบเขาไม่ให้ค่ะ มันเป็น เป็นผลต่อโฆษณา โฆษณาเขาไม่สบายใจ เขาโฆษณาก็จริง เขาเข้ามาก็จริง แต่ระบบไม่ให้เรา เพราะเขาทำโทษเราแม่ก็ไม่ได้อะไร มีโฆษณาจริงไหม มีในคลิปติดเหลือง แต่ระบบไม่จ่ายค่ะ เขาเอาหมด เขาทำโทษเรา โทษฐานที่เราด่า อืม มันมีหลายเหตุหลายปัจจัย อย่าคิดว่าทำ YouTube คนดูเยอะอุ้ยได้เยอะไม่ใช่นะคะ แล้วบางทีติดแดงอีก ลบคลิปจ้ะ ไหนจะโดนรายงานลิขสิทธิ์อีก แล้วบางทีไลฟ์ๆอยู่มีเสียงเพลงเข้ามา หารสองรายได้แบ่งครึ่ง โอ้ยหลายเรื่องเล่าค่ะ ที่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ได้เยอะนะมันเป็นอย่างนี้ อืม ไม่ได้ง่ายเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิด มันมีหลายเรื่องราว โดยเฉพาะช่องแม่มันอยู่ฝ่ายดราม่าไง อืมกระด้าไปตัวทีบตัวแดนดา โอ้ยดาแทบ คลิปไม่ได้อยู่สบายหรอกคลิปแม่ ติดเหลือง ติดแดง ติดเหลือง ติดแดง แล้วกูจะเอาเงินมาจากไหน ถ้ากูไม่มีเงินเก็บจากลูกกบให้ใช้อะมันให้เงินแม่เพื่ออะไร ให้แม่ดูแลมัน แม่ต้องดูแลลูกกบ แต่กูเอาเงินที่ลูกกบให้ดูแลมาเปย์หมอลำอะกูก็เป็นคนไม่ดีค่ะ <laughs> อืมใช่เจ้าค่ะ บ่าวเท้าทำคลิป บ่าวเท้าทำคลิป ได้ประมาณ โอ้ยเดือนหนึ่งแม่ว่าเป็นล้านนะ เพราะว่าคลิปเขาอะคลิปละแสน วันละคลิป เดือนหนึ่งก็ เดือนหนึ่งก็ กี่ล้านวิวอะ แล้วบางคลิปก็เป็นสองแสนสามแสน บ่าวเท้าได้ไม่ต่ำจากสองสามล้านต่อเดือน ไม่งั้นเขาไม่มีเงินสร้างคฤหาสน์หรอกลูก บ้านบ่าวเท้าน่ะ สี่ห้าสิบล้านนะ อืม นั่นแหละคือคนที่เขาได้ เพราะเขาไม่ได้ทำคลิปด่า คนที่ทำคลิปด่าไม่ได้หรอกค่ะ บางคนนี่มาด่าแม่ เกาะกระแสหมอลำ มีรายได้จากเขา และยังมาด่าเขา กูด่าอะไร กูไปปกป้อง กูได้อะไร กูไม่ได้ค่ะ กูติดเหลือง อืม อินโดนีเซีย thank you I happy I I thank you very good thank you thank you <laughs> เป็นอยู่อินโดนีเซียแล้วอะสวัสดีค่ะคุณแม่ อ๋อ ลูกเป็นคนไทยเหรอคะ โอ้ยหนอกูก็หลงนึกว่าเป็นคนอินโดนีเซีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกไปอยู่อินโดเหรอคะ อืม มีแต่ต่างประเทศเขาช่องสำรองแม่ <laughs> นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่ ตอนแรกแม่ว่าจะลงไลฟ์เดี๋ยวคุยไปเรื่อยๆนะลูกนะ คุยไปเรื่อยๆก็แล้วกัน คุยไปเรื่อยๆ แม่ไม่อยากลงไลฟ์แม่อยากคุยกับลูกๆ โอเคนะคะ ช่องนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย